สวัสดีค่ะชาวโลก วันนี้แพท มานำเสนอลูกหมาสองตัวค่ะ เพศผู้นะคะ เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองห้าหกหก ที่ผ่านมาค่ะ ตอนนี้น้องอายุได้ หนึ่งเดือนครึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ท่านใดสนใจน้องติดต่อนะติดต่อมานะคะ น้อง อ่า ตัวผู้สีขาวค่ะ ปุกปุยค่ะ แพทขอตั้งชื่อเขาว่าน้องลีดเดอร์นะคะ เพราะเขาเหมาะที่จะเป็นผู้นำมากเลยค่ะ เขาน่ารักแล้วก็นิสัยดีค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวผู้เหมือนกันค่ะ สีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แพทขอตั้งชื่อเขาว่าน้องบราวนี่นะคะ อายุหนึ่งเดือนครึ่งเหมือนกันค่ะ เพศผู้ ยังไงท่านใดมีบุญสัมพันธ์กับน้อง แล้วก็เป็นคนมีจิตใจเมตตารักสุนัขนะคะ ติดต่อมาค่ะ ตอนนี้แพทหาบ้านให้น้องนะคะ สองตัวค่ะ ท่านใดอยากที่จะได้น้องไปดูแลที่บ้าน ไปเป็นเพื่อนแก้เหงา สามารถเฝ้าบ้านได้ อ่า ก็สามารถติดต่อมานะคะ น้องเขาคุณพ่อคุณแม่เขาไม่ดุนะคะ เพื่อนๆค่ะ ยังไงก็สามารถอยู่เป็นเพื่อนผู้สูงอายุที่บ้านได้ค่ะ ท่านจะได้ไม่เหงานะคะ เพื่อนๆ ติดต่อมานะคะ ท่านใดอยากได้น้องไปดูแลบ้านละตัวก็ได้ หรือจะพาไปคู่ก็ได้ค่ะ เขาจะได้ไม่เหงาค่ะ ติดต่อแพทมานะคะเพื่อนๆ ตอนนี้น้องอยู่ที่ใกล้ๆกับวิหารเซียนวัดญาณสังวรารามนะคะ แพทไม่ส่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ เพื่อนๆต้องมารับน้องด้วยตัวเองนะคะ ติดต่อแพทมาล่วงหน้าค่ะ แพทจะไปรอที่สถานที่ที่น้องอยู่นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะ ท่านใดมีบุญสัมพันธ์กับน้องติดต่อมาได้นะคะ น้องเป็นเพศผู้ค่ะ อายุหนึ่งเดือนครึ่ง อ่า ทั้งสองตัวเลย แล้วก็น่ารักมาก และตอนนี้เนี่ยแพทก็ อ่า ประกาศหาบ้านให้น้องนะคะ ท่านใดที่สนใจน้องจริงๆ อยากได้น้องไปดูแลติดต่อมานะคะ แต่คิดจะล้อเล่นหรือว่าทำให้น้องเสียโอกาสเหมือนกับเจ้าอื่นๆที่ผ่านมา แพทขอร้องนะคะ อย่าทำนะคะ มันบาป เพราะว่าแทนที่น้องจะได้บ้าน เอ่อ อยู่กลายเป็นว่าคุณก็มากักน้องเอาไว้ แทนที่น้องจะได้บ้าน น้องก็ไม่ได้บ้านสักทีนะคะเพื่อนๆ กลายเป็นว่าน้องเนี่ยต้องมาติดอยู่กับการจองของเพื่อนๆนะคะ หลายเจ้าแล้วค่ะที่จองมาแล้วยกเลิกไป ขอนะคะ ถ้าไม่คิดว่าจะจริงจังหรืออยากจะได้น้องไปเลี้ยงดู ไม่ต้องติดต่อมานะคะ แต่ถ้าเกิดอยากได้น้องไปเลี้ยงดู ติดต่อมาค่ะ รอท่านอยู่ค่ะ และน้องเนี่ยจะรักคุณตลอดไป แล้วก็ซื่อสัตย์กับคุณตลอดไปนะคะ ท่าน ท่านที่มีบุญสัมพันธ์กับน้อง อ่า แล้วก็น้องเนี่ยก็จะอยู่กับ กับคุณนะคะ แล้วก็จะซื่อสัตย์กับคุณ แล้วก็รักคุณคนเดียวตลอดไปค่ะ ติดต่อมานะคะ รออยู่นะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ อนุโมทนาบุญล่วงหน้านะคะ ตัวนี้ชื่อบราวนี่ค่ะ เพราะว่าเขามีสีน้ำตาลอ่อนๆ แล้วก็น่ารักมากเพื่อนๆ ยังไงก็ลองพิจารณาดูนะคะว่าท่านอยากได้บราวนี่หรือว่าอยากได้ลีดเดอร์ไป เพราะว่าลีดเดอร์เนี่ยตัวเขาจะสีขาว อ่า ปุกปุย อ้วนจ้ำม่ำ ส่วนเจ้าบราวนี่เนี่ยตัวจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆทั้งตัวเลยค่ะ พ่อกับแม่เขานิสัยดีไม่ดุนะคะเพื่อนๆ ยังไงก็ท่านใดมีบุญสัมพันธ์กับน้องติดต่อมานะคะ มารับน้องด้วยตัวเองนะคะ ขอบคุณค่ะ ตัวนี้ชื่อบราวนี่น่ารักสุดเลยค่ะเพื่อนๆ อ่า เพื่อนๆจะเห็นว่าเขาแบบว่าดูน่ารักสงบเสงี่ยมเจียมตัว อ่า แล้วก็สีน้ำตาลอ่อนๆทั้งตัวเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆท่านใดอยากได้บราวนี่ติดต่อมานะคะ หรือว่าอยากได้ทั้งบราวนี่แล้วก็ลีดเดอร์ไปเลี้ยงคู่กันพี่น้องกันอยู่บ้านเดียวกัน แล้วก็เขามีเพื่อนเล่นเขาจะได้ไม่เหงา ก็ติดต่อมาค่ะเพื่อนๆ รอเพื่อนๆอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าโรยแป้งกำจัดเห็บหมัดอาบน้ำเสร็จแล้วกินอิ่มแล้วจุ๋ยอ่ะจุ๋ยลูกไหนดูหน้าหน่อยจิเอามาดูหน้าหน่อยจิคะ อ่ะจุ๋ยตัวนี้สีขาวนิสัยดี โอเค น่ารักมาก